สวัสดีครับ วันนี้นะครับเป็นคลิปสั้นๆนะฮะสำหรับคลิปวันนี้นะฮะจะเป็นการ พูดเกี่ยวกับเครดิตบูโรนะฮะเครดิตบูโรตอนนี้นะครับเขาจะเก็บสถานะ เขาเรียกว่าไงประวัติในการผ่อนชำระหนี้นะครับของลูกหนี้ทั้งหลายนะฮะไม่ว่าจะเป็น เอ่อผ่อนรถผ่อนบ้านบัตรเครดิตทั้งหลายส่วนใหญ่จะ เป็นเกี่ยวกับพวกภาระหนี้กับสถาบันการเงิน นะครับแต่ตอนนี้นะครับมีข่าวแว่วๆมาว่านะครับ จะเอา ค่าต่างๆนานาที่เราต้องจ่ายเนี่ยเข้าไปในเครดิตบูโรด้วยนะครับ อันดับแรกที่หลายๆคนดูไว้เลยก็คือว่า หนี้ที่ควรจะเอาเข้าในเครดิตบูโรคือบันทึกประวัติไว้เลยนะคือหนี้กยศ นะฮะเงินกู้ยืมเพื่ออะไรสักอย่างตัวย่อเขานะแต่ว่าคือกู้เงินกู้เงินกู้ยืมเงินไปเรียนน่ะนะครับกยศ นะครับอันเนี้ยเขาบอกว่าคนเบี้ยวหนี้เยอะนะครับ ถ้าหนี้กยศเข้าเครดิตบูโรนะบอกเลยว่าหลายๆคนนี่ติดหนี้กันบานเลยแล้วก็ติดประวัติในเครดิตบูโรบานเลยนะฮะกู้กันไม่ผ่านเยอะแน่นอนนะครับแต่ว่าตอนนี้หนี้กยศยังไม่เอาเข้านะครับและมีแนวโน้มที่ว่าหนี้กยศจะเอาเข้าในเครดิตบูโรนะครับและอีกสามอย่างก็คืออันนี้คือแบบ เรียกเสียงฮือฮาเลยนะ ผมเองถ้าเกิดเอาเรื่องนี้เอาหนี้ไอเอาค่าเรานี้เข้าผมก็ติดกันนะคือค่าโทรศัพท์มือถือค่าน้ำค่าไฟนะครับใครจ่ายไม่ตรงเข้าเครดิตบูโรเหมือนกันนะฮะ ของผมคือมือถือก็เคยไม่จ่ายไม่จ่ายเลยด้วยนะ <laughs> อยู่บริษัทหนึ่งคือ ไม่จ่ายเขาเลยอ่ะเอออะไรเงี้ยค้างอยู่ประมาณ เดือนนึงอ่ะเออค้างอยู่เดือนนึงนะครับไม่จ่ายค่าโทรศัพท์เลยนี่นิสัยไม่ดีนะตัวเองนิสัยไม่ดี นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเนื้อหารายละเอียดเป็นยังไงนะฮะข้อมูลวันนี้ผมเอามาจากผู้จัดการออนไลน์ครับ Manager ออนไลน์นะครับเขาพาดหัวข้อไว้ว่าอย่างนี้นะถึงเวลาหรือยังนะยกระดับวินัยการเงินของคนไทย ดันค่ามือถือค่าน้ำค่าไฟเงินกู้กยศเข้าเครดิตบูโร นะครับ อ่าอ่านให้ฟังแล้วกันนะฮะในบทความนี้นะเขาบอกว่ายกระดับวินัยทางการเงินของคนไทยนะครับดันกสทช.ส่งข้อมูลคนเบี้ยวค่ามือถือเชื่อมเครดิตบูโร รวมถึงค่าน้ำค่าไฟและข้อมูลกองทุนกู้ยืมเพื่อการศึกษาก็ควรส่งผล พิจารณา คือเงี้ยควรส่งผลพิจารณาเครดิตบูโรเครดิตลูกหนี้อ่ะคือพูดง่ายทั้งค่าน้ำค่าไฟค่ามือถือและหนี้กยศควรจะมีผลกับลูกหนี้ที่จะมากู้เงินสถาบันการเงินด้วยนะเพราะมันก็ สี่ สามสี่ค่าที่ว่ามาเนี่ยมันก็จะมันก็จะสามารถที่จะแสดงพฤติกรรมได้ว่าลูกหนี้คนนั้นเป็นยังไง นะครับ จ่ายบัตรเครดิตตรงแต่จ่ายค่าน้ำค่าไฟไม่ตรงอันนี้ซวยเลยนะจ่ายบัตรเครดิตตรงจะจ่ายค่าโทรศัพท์มือถือไม่ตรงอย่างผมเนี่ยอาจจะขึ้นติดเครดิตบูโรอีกเหมือนกันนะค่าโทรศัพท์ บางมีอยู่มีอยู่อันนึงคือค่าโทรศัพท์ที่ไม่จ่ายเลย <laughs> ทิ้งไปเลยนะครับค้างแบบไม่จ่ายเขาไปเลยก็อันนั้นมีอยู่มีอยู่อันนึงเป็นบริษัทหนึ่งเดี๋ยวไม่พูดชื่อแล้วกัน และปัจจุบันนี้ที่ใช้โทรศัพท์อยู่ก็ ด้วยความที่ใช้โทรศัพท์เยอะครับเดือนหนึ่งหลายพันเลยอ่ะ ก็ บางทีก็โอ้ถ้าจ่ายกันทีนี่เกือบหมื่นเหมือนกันนะ <laughs> ค่าโทรศัพท์เพราะฉะนั้นผมก็จะสองเดือนจ่ายทีอะไรแบบนี้แต่ถ้าเกิด ช่วงไหนมีเงินเข้ามาเยอะก็อาจจะเคลียร์ไปเลยสองเดือนนะครับแต่ว่าส่วนใหญ่สองเดือนจ่ายทีสองเดือนจ่ายทีมันก็จะค้างอยู่เดือนนึงตลอดเวลานะครับนี่ผมก็เท่ากับว่าเครดิตบูโรผมไม่ดีแล้วถ้าเกิดเข้าค่าโทรศัพท์เข้าไปเข้าไปในประวัติในเครดิตบูโรด้วยอันนี้ผมก็ซวยละนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ผมว่านะถ้าเกิดเขาจะเอาข้อมูลต่างๆค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์หนี้กยศเอาเข้าเนี่ย ก็น่าต้องประกาศให้คนรับรู้ก่อนนะครับจะได้ <laughs> เขาจะได้ไปจ่ายกันให้ตรงนะครับแต่หนี้กยศเนี่ยควรจะเอาเข้านะ หนี้กยศนี่ผมผมเรียกร้องให้เอาเข้าเลยเพราะว่า มันแสดงให้เห็นชัดเจนว่าคนคนนี้ไม่มีความสามารถและนิสัยไม่ดีนะกู้ยืมเงินเขาไปเรียนหนังสือแล้วยัง ไม่จ่ายหนี้เขาด้วยนะแต่ว่าถ้ามันเป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆคือจบมาแล้วก็ยังตกงานอยู่ นะหาหางานทำไม่ก็ไม่ได้ไอ้อย่างนี้ก็โอเคนะแต่บางคนเนี่ยเรียนแล้วจบมาแล้วได้งานมีเงินเงินเดือนดี นะมีบ้านมีรถแต่ไม่จ่ายหนี้กยศที่ได้ยินข่าวกันเยอะแยะนะครับหนี้กยศนี่เห็นควรอย่างยิ่งเลยที่ต้องให้เข้าเครดิตบูโร นะครับ เอานะฮะไปดูเนื้อหาสาระกันดีกว่านะครับอย่างที่บอกเนื้อหาสาระคลิปนี้เอามาจาก Manager Online นะครับเขาบอกว่านะครับเครดิตบูโรหรือรายงานข้อมูลเครดิตเปรียบเสมือนถังข้อมูลพฤติกรรมหนี้ ที่ใหญ่ที่สุดของระบบการเงินไทยและอีกนัยหนึ่งก็เป็นสัญญาณเตือนภัยเศรษฐกิจ หากเพราะเครดิตบูโรสามารถนำข้อมูลมาใช้วิเคราะห์ระบบการเงินรวมทั้งยังสามารถใช้เป็นเครื่องมือในการอ่านสัญญาณเศรษฐกิจของสถาบันการเงินต่างๆ เพื่อป้องกันการเกิดการล่มสลายได้อีกด้วย ในขณะที่วงการโทรคมนาคมก็ประสบปัญหาการเบี้ยวหนี้เป็นอย่างมากซึ่งพฤติกรรมนี้นะไม่ใช่เนี่ยซึ่งพฤติกรรมหนี้แบบตั้งใจไม่จ่ายนั้น สะสมมากขึ้นทุกปีปีละหลายพันล้านบาท นี่ผมก็อยู่เป็นหนึ่งในนั้นนะ <laughs> ค่าโทรศัพท์ผมก็เป็นหนึ่งในนั้น สร้างความเสียหายให้กับระบบเศรษฐกิจและสะท้อนถึงเครดิตส่วนบุคคล ที่ถึงยุคเชื่อมโยงข้อมูลกับเครดิตบูโร ดังนั้นหากคุณคิดจะทำบัตรเครดิตซื้อบ้านออกรถขอสินเชื่อทำบัตรกดเงินสดซื้อมือถือแบบผ่อนชำระ เบี้ยวค่าน้ำค่าไฟข้อมูลจะเชื่อมโยงกันหมด ทั้งนี้นะฮะถือเป็นการเข้าสู่ยุค Big Data ที่ข้อมูลเชื่อมโยงกันทั้งหมด โดยผลักดันการตั้งบริษัทกลางที่ทำหน้าที่รวบรวมข้อมูลเครดิตจากผู้ให้บริการโทรศัพท์มือถือหลายๆแห่งที่มีสมาชิก โดยนำมารวบรวมประมวลผลเป็นข้อมูลเครดิตในภาพรวมของเจ้าของข้อมูลแต่ละรายและเชื่อมโยงกับสถาบันการเงินหรือลูกค้าเจ้าของข้อมูลต้องการเรียกดูรายงานข้อมูลเครดิตภายใต้ขอบเขตที่กฎหมายกำหนด บริษัทข้อมูลเครดิตก็จะเปิดเผยข้อมูลเครดิตนั้นในรูปของรายงานข้อมูลเครดิตเพื่อยกระดับความมีวินัยทางการเงินของคนไทย นะครับทั้งนี้ในอดีตเครดิตบูโรไม่มีการจัดเก็บข้อมูลการชำระหรือค้างชำระเกี่ยวกับสาธารณูปโภคทั้งสิ้น ไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์รายการบัญชีเงินฝากค่าน้ำค่าไฟ หรือข้อมูลทรัพย์สินเงินฝากแต่อย่างใดมันก็ไม่ควรจะมีนะเงินฝากเขาก็ไม่ควรเข้าเครดิตบูโรนะ เพราะกฎหมายไม่อนุญาตให้ดำเนินการจัดเก็บใครฝ่าฝืนจะมีโทษในทางอาญาและปัจจุบันยังไม่มีการนำส่งข้อมูลของ นะกองทุนกู้ยืมเงินเพื่อการศึกษาเนี่ยคือกยศเนี่ยเข้าในระบบเครดิตบูโรอีกด้วย ทำให้คนใช้ช่องโหว่นี้เป็นในการเบี้ยวหนี้ทำให้เกิด อะไรเนี่ยหนี้เสียมหาศาลแต่ละปี จะเห็นได้จากกองทุนกยศเนี่ยที่คนไทยมักคิดว่า ไม่จ่ายก็ไม่เป็นไร จึงเกิดคำถามว่าหากไม่เชื่อมโยงข้อมูลเครดิตบูโรคนเบี้ยวหนี้เหล่านี้ยังสมควรไปสร้างหนี้ใหม่แล้วไม่จ่ายอีกหรือไม่ดังนั้นการเชื่อมโยงข้อมูลเครดิตของลูกหนี้รวมถึงค่าสาธารณูปโภคต่างๆจะทำให้เห็นพฤติกรรมการใช้การวิเคราะห์ข้อมูล Data Analytics ทำให้เห็นประวัติและพฤติกรรมอย่างชัดเจนนะครับเขาบอกว่าทั้งนี้นะครับปัจจุบันเนี่ยกยศระบุว่ามีนักเรียนเบี้ยวหนี้นะนักศึกษานักเรียนเนี่ยอยู่ สองจุดสอง ล้านรายนะโอ้โหเยอะมากนะ มูลค่ากว่า เจ็ดจุดสี่ หมื่นล้านบาท นะครับ คุณชัยณรงค์นะฮะผู้จัดการของกยศบอกว่า สาเหตุที่นักเรียนหรือนักศึกษาเรียนจบแล้วแต่ผิดนัดชำระหนี้หรือไม่ยอมจ่ายหนี้คืนกยศแบ่งได้สามประเภทคือ กลุ่มที่หนึ่งอันนี้นะอันนี้พอเข้าใจได้นะฮะ นักเรียนนักศึกษาที่ยากจนจริงๆเมื่อจบการศึกษาไปแล้วยังไม่มีงานทำหรือไปทำงานอยู่ในภาคเกษตรแต่อาจประสบปัญหาสภาพคล่องด้านเงินทุนและเป็นหนี้ภาคเกษตรจึงไม่อาจชำระหนี้ได้นักเรียนนักศึกษาประเภทนี้จำนวนน้อยมากๆคือ ไอ้ข้อที่หนึ่งเนี่ยคือยากจนจริงๆเรียนจบไม่มีงานทำแล้วกลับไปอยู่บ้านเป็นเกษตรกรแล้วก็ ไม่ดีอ่ะเอาง่ายๆนะฝนแล้งหน้าแล้งหน้าอะไรเก็บพืชผลไม่ได้อันนี้ มีจริงแต่ว่าน้อยบอกจำนวนน้อยกลุ่มเนี้ยอันนี้น่าเห็นใจนะแต่ว่าน้อยจำนวนน้อย แต่กลุ่มที่สองนี่ไม่น่าเห็นใจ คือขาดจิตสำนึกนะแม้จะมีงานทำและมีรายได้แต่ไม่ยอมจ่ายหนี้คืนกยศอันเนี้ย ชั่วมาก <laughs> แต่มันก็ด่าไปก็เหมือนเข้าตัวเองกันนะ เพราะว่าผมก็ ชักดาบค่าโทรศัพท์เขามาอยู่กันนะพันกว่าบาทนะประมาณพันหนึ่งอ่ะประมาณพันหนึ่ง <laughs> แต่ผมไม่ใช่กยศนะผมไม่เคยกู้ยืมเรียนกยศ และกลุ่มที่สามก็คือกลุ่มที่ขาดวินัยทางการเงิน หลังจากเรียนจบและมีงานทำแล้ว แต่ไม่ยอมใช้หนี้คืนกยศ เพราะขาดวินัยทางการเงิน นะครับ ดังนั้นนะครับหากมีการเชื่อมโยงข้อมูลจะทำให้ลูกหนี้มีการพิจารณาการสร้างหนี้อย่างรอบคอบ และลดปัญหาหนี้เสียให้แก่ผู้ประกอบการ รวมถึงความสามารถในการปล่อยกู้ให้แก่ลูกหนี้ที่มีพฤติกรรมที่ดีในอนาคตอีกด้วยนะครับ อ่ะก็มาฝากกันแล้วกัน แล้วก็ไม่รู้ว่า เอ่อแนวทางแบบนี้จะเริ่มเมื่อไหร่ แต่ว่าค่าน้ำค่าไฟค่าโทรศัพท์ถ้าจะเริ่มควรจะบอกกันก่อนสักปีหนึ่งนะครับ อ่าเขาจะได้ไม่พยายามจ่ายให้เสีย เพราะว่าหลายคนจะ เอ้าถ้าโทรศัพท์สองเดือนจ่ายเดือนนึงก่อนอะไรเงี้ย แต่ค่าน้ำค่าไฟมันจ่ายแบบนั้นไม่ได้สิ มันจะโดนตัดไฟนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยค่าโทรศัพท์เนี่ยจะเป็นอะไรที่ คนจะมีเท่ากับว่าเครดิตบูโรไม่ตรงเยอะอะผมว่านะถ้าเกิดเอาข้อมูลลงเครดิตบูโรนะ แต่กยศนี่เห็นด้วยนะครับ เอาเข้าไปเลยนะเอาเข้าไปเถอะนะเพราะว่านิสัยไม่ดี นะครับอ่ะโอเคสำหรับคลิปวันนี้ไปนะฮะ ขอบคุณทุกคนที่ติดตามกัน ยังไง ต้องบอกว่าคลิปนี้สนับสนุนคลิปโดยบริษัท Antonio Attorney นะครับ บริษัทที่เป็นที่ปรึกษาด้านการเงินและกฎหมายสำหรับสินเชื่อธุรกิจ เอส เอ็ม อี ผู้ประกอบการทั้งหลายนะครับ ที่มีหนี้ เสียจ่ายธนาคารไม่ไหวนะครับ ติดต่อได้นะครับ บริษัท Antonio Attorney บริษัทของผมเองนะครับ โอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ